โอ้โยมเนาะบุญกุศลโยมเนาะมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้ว
ครับอันนี้ก็ต่อกันไปเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
มานี่ 2,000 กว่าปีนะคุณโยมนี่มาแล้วนะคุณโยมพ่อที่20
เอาหน่อย
บาทขออนุโมทนาสาธุรวมบุญ
นี่นะครับ
น้อยๆ
ก็จะเป็นร้านขนมโตเกียว
ตังเหรียญกระตังเด้อนี่มาบุญแล้วขออนุโมทนาสาธุ
แหนมแพนเค้ก นะครับ
ก็ขอให้เก่งหนังสือเก่งเด้อเนาะ โตโตไปแล้วมาเป็นเจ้าคนนายคนเด้อเอานี่คุณโยมแม่นี่เอ๊ะเดี๋ยวใช่ไหมเนี่ย ขออนุโมทนาสาธุเนาะคุณโยมแม่นะร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้นะในมา
อันนี้ก็จะเป็น
คุณโยมแม่โยมมาโยม
บาร์บีคิว
โยม
บาร์บีคิว
โอ้สอนก็ให้เป็นย้อนยุคเด้
พ่อค้ามาจากไหนนะครับเนี่ย
อเนาะ
ฮะ
นะครับอุตรดิตถ์นี่แหละครับ
อ๋ออุตรดิตถ์เนี่ยเหรอ บ้านอะไรครับ
ถามหาย้อนยุคกันหน่อยเนาะ
บ้านห้วยไร่ครับ
อ๋อบ้านห้วยไร่ผมก็ผ่านอยู่ทุกวัน
ขออนุโมทนาสาธุเนาะ นี่คุณโยมแม่นี่มาแล้วด้วยเนาะ
นะครับ บ้านห้วยไร่ก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านด่านนี่เองนะครับ
ขอไปโยมแล้ว
อร่อยครับอร่อย
นี่
ครับบาร์บีคิวก็อร่อยนะครับ
เนาะขออนุโมทนาสาธุเนาะ
เห็นแล้วหิวเลยครับ
เราไปสวน
10 บาทเท่านั้น
20 บาททุกอย่างความยาย
พ่อแม่พี่น้องถ้าได้มาแล้วก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนกันนะครับ
ผมเลย ขออนุโมทนาสาธุนะจากคุณโยมนะโยม
ครับขอบคุณนะครับคุณครับ
โยมแม่เนาะทุกท่านนะผู้มีศรัทธาเบิกบานเลื่อมใสโยมบ้านสวนโยม
ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ
คุณโยมมา ก็เนี่ยไปไหนมาแล้วเนี่ยปูหอมมาแล้วมั้งเนี่ย
ก็ให้ท่านเลือก
เอามาปูหอมกระป๋องนะตั้งไว้กระป๋องเลย
ซื้อเลือกชิมกันดูได้นะครับวันนี้ก็จะเป็นปลาทูมัน
ขออนุโมทนาสาธุเนาะ
นะครับ
โยมแม่นะโยมมาโยมมานี่
ก็มีหลายชนิดนะครับ
เนาะมาเต็มเลย 20ก็ขออนุโมทนาสาธุโยมบ้านสวนโยมโยม
เต็มหน้าเต็มตาไปหมดจนผมอธิบาย
ก็ขอให้มีนะตู้หอมเยอะๆเด้
ไม่หมดนะครับ
อ
อันนี้แม่ค้าที่ไหนที่อุตรดิตถ์เนี่ยเหรอครับ
นี่ขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยรางวัลเด้อโยม
อ๋อ
วันอะไรนั้นอธิษฐานเอาเองเด้อ
ครับ ก็เป็นแม่ค้าที่แถวนี้บ้านด่านเนี่ยสิเนาะ
เดี๋ยวไม่ถูกแล้วบอกรางวัลที่หนึ่งไม่ถูกแล้วพักจะโดนขาโยม
ขอให้ขายดีนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ขออนุโมทนาสาธุนะเอามากันเลย
อันนี้ก็
มาแบบไม่หมูเลย
จะเป็นพวก ปิ้งย่างนะครับปิ้งย่างก็มีนะครับ
เนาะนี่คุณโยมอารมณ์บุญเนาะ ขอน้อยๆหลวงพ่อท่านจะหวงมานะ
ขนมครกก็มีนะครับ
หวยพระเอก มากัน
พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนๆก็สามารถที่จะ
น้อยๆ มากันเรื่อยๆคุณ น้อยๆมาก็ทำบุญกันเลย
มาเลือกซื้อเลือกใช้กันดูได้นะครับเนาะ
ขออนุโมทนาสาธุเนาะ จะเหยียบตรงไหนสุดยอด จะเหยียบยอดมันเอาไม่ถึงไว้นั่น น่าเหยียบข้างล่างก็ได้เนาะทำบุญเหมือนกันนะบุญเราก็บุญกฐินด้วยนะบุญกฐินปีหนึ่งมีเพียงแค่ครั้งเดียวเด้อเราถ้าบวชพระเราบวชได้ทั้งปีว่างั้น
อันนี้ก็จะเป็น
เนี่ยเนาะบวชพระบวชได้ทั้งปี
ไส้กรอกนะครับ
ทอดกฐินนะทอดผ้าป่าก็ทอดได้ทั้งปีว่างั้น
เห็นแล้วหิวเลยเนาะ
กฐินเนี่ย มีครั้งเดียวปีหนึ่งนะมีอย่างเดียวไม่ทันก็แก่ไปอีกปีหนึ่งว่างั้น
เยอะแยะมากมายนะครับขอให้ท่านเลือกซื้อกันได้นะครับ
บุญมากันเลยๆตอนนี้อธิษฐานเอาโยมเนาะ
ขนมอร่อยอร่อยทั้งนั้นนะครับ จะเป็นถั่วต้มก็มีนะครับ
นี่ นี่แม่สายแม่วิ เนี่ยเนาะจะเอาแม่วิก็ได้แม่สายก็ได้ใส่ทั้งนั้น
อันนี้ก็จะเป็นของแห้งนะครับจะเป็นพริก
มาร่วมบุญเนี่ยมาคนละ 20 20 20 มากันเลย
นะครับ พริกแห้งนะครับ
ขออนุโมทนาสาธุนะโยมโยมมันขวัญยืนเนาะ
กิโล 30 บาทกิโล 170 มีหลายราคาท่านเลือกซื้อเลือกใช้กันดูได้นะครับเนาะ
นี่ขอให้ร่ำให้รวยเด้อเนาะคุณโยม ร่ำให้รวยถูกหวยเด้อโยม
เมื่อมาแล้วก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวก็จะหาว่าเอ๊ะขาดอะไรเนี่ย
นะถูกหวยมารางวัลที่อะไรก็อธิษฐานเอาเลย
<laughs> นะครับ
เนี่ยมากันเลยตอนนี้
นี่แม่ค้ามาจากที่ไหนนะครับ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมพ่อโยมแม่โยมนะโยม
อุตรดิตถ์จ้ามาจากลับแลจ้ะ
อ๋อแม่ค้าลับแลของเรานี่เองนะครับไม่ไกลนะครับ
อานะทุกท่าน นี่ นี่นส ปิยพร